นี่ล่ะมาตัดขนมาตัดขนมาตัดขนมามันฮ้อน นั่งลงนั่งลงดีๆ จอยนั่งลงเด้อ จอยนั่งลง เอออ่ะนั่งลงนั่งลงตัดแป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวตัดบ่โดนดอก อืม มันฮ้อนเห็นบ่เนี่ย มันฮ้อน อืมอืมหันไปสิ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อืม นั่งดีๆนั่งดีๆครับ อู้อู้ใจเย็นนี่แหละ อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวครับเออนอนลงก็ได้นอนลงก็ได้นอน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  อืม อืมนอนได้นอน นอนครับนอนครับ อืม อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียวจ่อยจ่อยครับนอนลงแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับ อืมแป๊บเดียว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  แป๊บเดียว แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวอีก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว บ่ถึงหรอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน จอยไปใส่ นั่งลงแป๊บเดียวอีกละแป๊บเดียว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  อืม อืมจริงไหมล่ะ อืม อ่าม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 านั่งลงนั่งลงบัดนี้นั่งลง อืมนั่งลงแล้วนั่งลงแล้ว อืมโอเคโอเค อืม มันฮ้อนเนาะเห็นบ่นี่ มันฮ้อนนี่เห็นบ่นี่มันฮ้อนนะ อืม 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 อืมมันร้อนมันร้อนครับมันร้อนครับ อืมมันกันมันอ่ะมันมา นั่น ได้สิแล้วบ่เนี่ย ฮะ อืม มามามาแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งลงนั่งลงอืมนี่ไหม เห็นบ่มันมาแล้วนะ บ่รอได้ อืมใกล้แล้ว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 ครับใกล้แล้วครับอืม อืมมาแต่งหน้ามาแต่งหน้ามา มาแต่งหน้ามาแต่งหน้าแต่งหน้านี่นี่นี่มา อืม ไหนไหนดูดิ แต่งหน้าดิหล่อไหมหล่อไหม อืม อืมโอเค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 ครั้งนี้ครั้งนี้ อืม อืมอืมครั้งนี้ครั้งนี้ อืม เดี๋ยวบรอนะเดี๋ยวบรอนะ นี่ อืม จ่อยคือรอเถอะวะ อืม อืม นี่ <laughs>